หอดยามมายามแล้วครับผม ยามไปซุ้มหนึ่งแล้วล่ะได้ปลาไหลหน่อยตัวหนึ่ง ปลาไหลน้อยหนึ่งตัว เหยื่อหลอนอยู่นี่แหละ หลอนอยู่ครับตอดหลอนอยู่ หลังหนึ่งอยู่นี่หายอยู่ เบ็ดจมอยู่หลังหนึ่งอยู่นี่ โอ้ยว่ามันจมแล้วพี่น้อง ก็คือคล้ายๆกับว่าดึงออกไปเลย ว่าผมผูกใส่ไม้ไว้ไหม โอ้พี่ บ่จมบ่จม ผูกใส่ไม้ไว้ โอ้หลุดหลุดหลุด เสียดาย เสียดายอย่างรุนแรง เหยื่อไตไก่ เหยื่อไตไก่พี่น้อง ข้าวก็กันอยู่แสดงว่าไตไก่พวกไก่พวกตับไก่ดีกว่าครับผม อืมเสียดาย ได้อยู่ตัวหนึ่งปลาดุก ติดปลาดุกตัวหนึ่งอยู่ สงสัยตัวอยู่นี่ก็สิปลาดุก ก็เคยได้ปลาดุกใหญ่อยู่หม่องนี้ หนึ่งอยู่ โอ้ มันหลุด เอาพี่น้องไปต่อให้อีกว่าหลาย อ๋อได้ใจอยู่ รุกได้ใจรุกได้ใจ ขอตัวหนึ่งอยู่พี่น้อง ขอ ว่ายามขึ้นผมบ่ได้มายาม ปลาคอตัวหนึ่งอยู่ กดได้อยู่ด้วยครับ สายตึงวะตึงอยู่ สายตรึงสายตรึง สายตึงอยู่แต่ว่าขันบ่ติด ดึงไปชิมซื่อๆ ดึงไปชิมดึงไปชิม หมกอะไรอากาศเย็นอยู่ครับหมอก เย็นหมอก จมูกกืดเออเอา ปกี่หลัง ได้หอดพึ่งดา เปิดเบิ้งน้ำผักตบ ต้องเดินขึ้นมาน้ำผักตบว่ากัน ได้พึ่งดาด้วยหมานอยู่ ไปไปต่อครับ ฮอดมอง ตับไก่กับหัวใจหมูประชันกันแล้วพี่น้อง ตับไก่หัวใจหมูประชันกันเลย <laughs> อยู่น้ำกันลองซอง แสดงว่าหมองนี้บ่มีปลาไหลครับ ก็น่าจะมีเอ้ปลาไหล บ่จมแต่ว่าก็หมุนกันอยู่ด้วยล่ะ คล้ายๆมีดึงอยู่ มีดึงมีดึง ก็บ่แน่ ชึบ ก็ดึงอยู่ด้วยล่ะ ดึงอยู่ด้วยครับ เดี๋ยวเด้อ ผมจะเอานี่ให้เบิ่ง ดึงอยู่ดึงอยู่ ดึงอยู่หนึ่งอัน อึ๊บ โอ้บ่ออกออกวะติดวะ เสร็จละ ดึงไปอยู่ แต่สิบ่อยู่ดอกพี่น้องกันอยู่มันลุยลายล่ะ เห็นมายามยามคืนน่าจะจะได้แต่ผมบ่ได้มาครับยามคืน เอ้าพี่เจ้าของเหยียบอยู่พี่ ดึงไปอยู่พี่น้องบ่ติด โอเคแต่การอยู่ ปลาไหลหนึ่งปลาคอหนึ่งปลาดุกหนึ่งแมงดาหนึ่ง ก็หมันซ้ำนี่ก็ได้แต่อันนี้กันกันมายามยามคืนก็น่าจะได้ ไปสวัสดีพี่น้อง จะไปเบิ่งป่าน้ำกัน